คือเหตุผลที่เราตัดสินใจใช้ Picosure Pro ที่นี่เนี่ยนะครับ คือตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เนี่ยนะครับที่เราตัดสินใจที่จะใช้เลเซอร์สักตัวหนึ่งเนี่ยเข้ามารักษาเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำนะครับ ตอนนั้นเราเลือก Picosure นะครับ ซึ่งผลการรักษาเนี่ยมันดีมากนะครับ ทีนี้เนี่ยวันนี้เนี่ย Cynosure ก็ออกตัวเครื่องตัวใหม่คือ Picosure Pro นะครับ ซึ่งทุกอย่างมันดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ พลังงานแรงขึ้นลงลึกขึ้นกว่าเดิมนะครับ ผลการรักษาคือคนไข้มาจำนวน visit น้อยลงนะครับนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่เราตัดสินใจว่าเราต้องมาใช้เทคโนโลยีตัวนี้แหละครับ คือสำหรับท่านไหนนะครับที่มีปัญหาเรื่องของจุดด่างดำนะครับกระฝ้านะครับเรื่องของรอยดำสิวนะครับและอยากได้เลเซอร์สักตัวหนึ่งที่ได้ผลดีนะครับจัดการกับปัญหาเฉพาะจุดโดยที่ไม่ทำลายปัญหาผิวส่วนอื่นนะครับไม่ทำลายเนื้อเยื่อไม่ส่งผลระยะยาวหน้าไม่บางลงหน้าไม่แดงไม่มีสะเก็ดไม่ต้องพักหน้านะครับ Picosure Pro เนี่ยเป็นเครื่องหนึ่งที่ต้องบอกว่าตอบโจทย์นะครับยังไงถ้าสนใจเนี่ยก็เรียนเชิญนะครับที่ The Signature Clinic และ Pico by The Signature Clinic ครับสามคำนี้นะครับสำหรับ Picosure Pro นะครับอันที่หนึ่งก็คงเป็นเรื่องของ effectiveness นะครับก็คือตัว Picosure Pro เนี่ยนะครับเป็นเครื่อง Pico เจ็ดห้าห้า ที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดในท้องตลาดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาสามารถจัดการปัญหาทุกๆอย่างเนี่ยได้อย่างเห็นผลประสิทธิภาพสูงมากนะครับและคำที่สองนะครับก็คือเรื่องของ expertise นะครับ Picosure Pro เนี่ยถูกผลิตด้วย Cynosure นะครับซึ่งเป็นบริษัทแรกที่ผลิต Pico Laser ขึ้นมาในโลกก็คือตัว Picosure นะครับนั้นประสบการณ์ยาวนานมาประมาณสักสิบกว่าปีเนี่ยทำให้เครื่องตัวนี้ออกมาเนี่ยต้องบอกว่าส่งผลให้ทุกอย่างเนี่ยเกิดในข้อที่สามนะครับก็คือเรื่องของ experience นะครับตัว experience เนี่ยคนไข้ที่เข้ามารักษาด้วย Picosure หรือ Picosure Pro เนี่ยนะครับก็จะได้ประสบการณ์ในการรักษาที่ดีนะครับก็คือว่าทำแล้วได้ผลนะครับผลข้างเคียงน้อยนะครับคงคอนเซ็ปต์เดิมนะครับก็คือว่าหน้าไม่แดงหน้าไม่แหกนะครับกลับไปใช้ชีวิตต่อเหมือนเดิมได้เลยครับ